สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมนะครับเซลกามาตีเทือนรถให้อีพอเพิ่นพอนครนะครับ M5000SU นะครับโอ้รถเรางามแฮง <laughs> นั่น โอ้ เปลี่ยนแต่ยางหลังแต่ว่าปีนี้ใส่ได้เลยแล้วว่ายางหลังใส่มุมปีอยู่ว่าซั่น ฟังเสียงที่ล่ะครับ บ่มีหัวมีซึมเลย โอ้แน่นอนแน่นอนไอ้กดใบมีดก็ได้ ใบมีดที่เฟิร์สนะครับ หางนิ่งโอ้แน่นอนเลย
มันบ่ทัน
เนี่ย เห็นบ่
มันว่าเขาไปทาน
มัน แมนมันปิดได้
เออมันนี่เป็นมันอันนี้
มันบ่คือรถรุ่นใหม่อันนี้มีปิด โอ้แน่นอนแน่นอน
ไปนี่ก็สิไปบ่มันสิบ่
มันสิล็อกเนี่ยเบิ่งหางเฮงดีครับก็ดูแลรถดีแฮงเลย ใบพานเรา ไถลึกยังแกนโลกกันเนี่ยนี่ โอ้สะอาดสะอาดงามนะครับเดี๋ยวหาเบิ่งราคาจะได้จักบาทเดี๋ยวหัวหน้าเรากำลังมานะครับ Made in Japan ชั่วโมงเท่าไหร่ได้ 2,800โอ้ยจริงแล้วครับเครื่อง ผ่านล้อหน้าสวยๆไฟกระติดทุกดวง มาทานมาทาน มากระเทียนไหม ของแท้เลยตัวนี้ โอ้ เอาเดี๋ยวหาฟังราคานะครับหัวหน้าเรากำลังมาเซลกามาหอดก่อนกับเซลอุ่มนะครับ ว่าจะได้เพิ่นจะเทื่อนเอา M6240 นะครับเดี๋ยวฟังราคานำกันอีกคลิปต่อไปนะครับ